เปิดสเปค Honda eNS วัน รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานตัว เอช อาร์ วี โดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยช่วงปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ตัวรถจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดยตัว Honda eNS วัน นะครับ เป็นรถยนต์ในกลุ่ม Subcompact Crossover ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกพัฒนาต่อยอดมาจากตัว Honda เอช อาร์ วี นะครับ หรือว่าใช้พื้นฐานเดียวกับตัว Honda เอช อาร์ วี ซึ่งทำให้มิติตัวถังโดยรวมนะครับ มีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ โดยตัว eNS วัน นะครับ จะมีความยาวมากขึ้นกว่าตัว เอช อาร์ วี ปกตินะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร และมีความเตี้ยลงกว่าเดิม สี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยดีไซน์ภายนอกนะครับของตัว eNS วัน นะครับ มีดีไซน์นะครับที่มีความเหมือนกับตัว Honda เอช อาร์ วี แทบทุกประการเลยนะครับ โดยจะมีการปรับดีไซน์นะครับบริเวณเปลือกกันชนด้านหน้าใหม่ พร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับที่เปลี่ยนจากตัวช่องดักอากาศนะครับมาเป็นช่องเสียบชาร์จไฟฟ้าแทน ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับจะมีการปรับชุดไฟท้ายแบบใหม่นะครับให้มีความหนามากยิ่งขึ้น พร้อมกับเปลี่ยนโลโก้แบบปกตินะครับเป็นตัวอักษร Honda แทนนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ครึ่งคันด้านหน้านะครับ ถือว่าเปลี่ยนเค้าโครงของตัว เอช อาร์ วี เวอร์ชันปกติเลยนะครับ มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีความคล้ายคลึงกับตัว เอช อาร์ วี เดิมเลย โดยจะมีการออกแบบนะครับตัวแผงแดชบอร์ดแบบใหม่นะครับ ให้มีความล้ำอนาคตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับใช้หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับ แนวตั้ง โดยจะมีตัวฟังก์ชันนะครับ เรื่องของระบบปรับอากาศต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปในที่หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนหน้าจอผู้ขับขี่นะครับก็จะเป็นแบบ Full Digital มีการปรับดีไซน์ให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านสเปคขุมพลังนะครับ เบื้องต้นนะครับตัว Honda eNS วัน นะครับมีให้เลือกทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ โดยรูปแบบแรกนะครับจะมาพร้อมกับรุ่น Standard Range มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เอ ซี Synchronous กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่นะครับมีความจุอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหก กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดนะครับหรือว่า Top Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนสเปคที่สองนะครับในรุ่น Long Range นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เอ ซี นะครับกำลังเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุนะครับจะขยายขนาดเป็น หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร และความเร็วสูงสุดนะครับหรือว่า Top Speed ถูกล็อกเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตัว Honda e:NS วัน รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้นะครับก็มีการจัดจำหน่ายในประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ โดยราคาการขายในประเทศจีนนะครับจะอยู่ราคาที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หยวน จนไปถึงประมาณ สองแสนสองหมื่น หยวนนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ราวๆ แปดแสน กว่าบาทจนไปถึง หนึ่งล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้า Honda ประเทศไทยนะครับมีการนำเข้าตัว Honda e:NS วัน รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้มาขายนะครับ ราคาคาดการณ์เบื้องต้นนะครับคาดว่าจะอยู่ราวๆไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับเมื่อรวมส่วนลดนะครับสิทธิทางภาษีของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Honda e:NS วัน นะครับรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าย Honda ราคาของตัวนี้ควรอยู่ที่เท่าไหร่ สเปคออปชั่นควรเป็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ